ฮัลโหลฮาวายสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฮาวายก็จะพามาชมกิจกรรมนะคะ ที่ฮาวายได้ทำในทุกๆวันค่ะ อย่างน้อยนะคะ วันละหนึ่งชั่วโมงค่ะ และก่อนที่จะมาห้องฟิตเนสแห่งนี้นะคะฮาวายก็จะไปเดินครึ่งรอบนะ ที่โรงแรมก่อนถึงที่จะมาตรงนี้ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าให้มันเหงื่อแตกและให้มัน warm up ก่อนนะคะมันจะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม ถ้าเผื่อว่ามาห้องฟิตเนสเลยฮาวายมันมีความรู้สึกว่ามันไม่สมบูรณ์นะคะท่านผู้ชม ต้องออกไปให้มีการเหงื่อแตกตากแดดอะไรบ้างนะคะสักครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมาที่นี่ค่ะ เนื่องจากว่านะคะเราไม่ได้ทำงานประจำท่านผู้ชม แต่ว่าเราก็ทำนั่นทำนี่ไปนะ มันทำให้เรารู้สึกว่าในชีวิตเราไม่ได้ขยับมากมายท่านผู้ชม แล้วกินเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมท่านผู้ชม แล้วเยอะไปหมดเลยนะคะ ตอนที่อยู่บ้านคุณตานะฮาวายมีระเบียบมากในการรับประทานอาหารและการออกกำลังกายนะคะ มาที่นี่แล้วตามใจตัวเองนะท่านผู้ชม ตามใจตัวเองเป็นเดือนๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องกลับมาโหมดเดิมท่านผู้ชม ถ้าไม่ burn ออกนะคะ แน่นอนนะคะ ในชีวิตของฮาวายจะต้องไปฮิตร้อยโลแน่ๆนะคะฮาวายร้อยโลค่ะ ต้องมีต้องมีแน่นอนนะคะ เพื่อนต้องเรียกแบบนี้แน่นอน เพราะว่าตัวเราเนี่ยก็รู้สึกมากนะท่านผู้ชม สิ่งที่เราจะดูแลตัวเองได้ในขณะนี้นะคะ คือทำอะไรได้ก็ทำอย่างเช่นฮาวายชอบกินของหวาน เวลาเพื่อนๆว่างนะคะ ก็ไปร้านไทยอะไรแบบนี้ ซึ่งเรารู้สึกว่าเราตามใจตัวเองมากๆเลย ซึ่งไม่ดีท่านผู้ชม แต่ว่าฮาวายทำแบบนี้ค่ะ ถ้าเผื่อว่าทานของหวานนะท่านผู้ชมนะ ก็จะไม่ทานอาหารเย็น จะต้องเลือก จะไปทานทุกอย่างก็ไม่ได้ แล้วตอนนี้มันจะมีโหมดแบบนี้ด้วย ทานทุกอย่าง แต่ว่าถ้าเผื่อว่าทานของหวานนะ ก็จะทานสองคำสามคำ ให้มันหายอยากหายอะไรไป แล้วก็ทานข้าวสิบคำ คือฮาวายไม่ได้ทำร้ายจิตใจตัวเองเกินไปท่านผู้ชม ฮาวายเป็นคนขึ้นลงง่าย หมายถึงอ้วนง่ายลงง่ายประมาณนี้นะ แต่ว่าการที่เราดูแลตัวเองถือว่าดีกว่า วิตามินสามารถนับได้ท่านผู้ชม วันนี้ต้องการอะไรแบบไหน เพราะว่าทั้งชีวิตมานะ ทำแบบนี้มาตลอดนะท่านผู้ชม ถ้าช่วงไหนเนี่ยตามใจตัวเองนะ ฮาวายจะพลาดมาก และพลาดจริงๆท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูแลแบบเนิ่นๆนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเดือนกว่าๆท่านผู้ชมที่แบบตามใจตัวเองมากนะ ตอนนี้มันรู้ซึ้งถึงชาติแล้วท่านผู้ชม เพราะว่าเราก็ดูตัวเองอะ แล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหไม่ได้แล้วอะ มันแย่มากๆเลยท่านผู้ชม ความรู้สึกว่าการตามใจตัวเองนะ มันไม่ดีเลย มันเป็นการทำร้ายตัวเองทางตรงและทางอ้อมด้วย รู้อยู่แก่ใจก็ยังจะทำอีก ก็ยังจะกินอีก แล้วมีหลายคนบอกฮาวายนะ อยากจะสวยอยากจะหล่อ มันยาก มันจะต้องไปเกาหลี ประมาณนั้นนะ แต่ว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดคือลดความอ้วน ตายแล้ว ฮาวายเกิดมาก็ไม่เคยทำนะผู้ชม ฮาวายจะดูแลตัวเองและควบคุมการกินมากกว่า แต่จะลดความอ้วนเลยเนี่ย ในชีวิตยังไม่เคยนะ แล้วฮาวายสมควรที่จะทำด้วย แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสได้ทำสักทีหนึ่งท่านผู้ชม อย่างน้อยนะเราก็รู้แล้วแหละว่าสิ่งที่เราควรทำคืออะไรท่านผู้ชมก็ดีกว่าไม่รู้เอาซะเลยนะ และวันนี้นะคะฮาวายก็มาให้เห็นนะคะ กิจกรรมในทุกๆวันนะท่านผู้ชม ก็อาจจะเป็นตอนเช้าก็ได้กลางวันก็ได้หรือว่าอะไรแบบนี้นะคะฮาวายก็บอกตามตรงนะ สะดวกตอนไหนคนไม่เยอะฮาวายก็มาค่ะ และฮาวายมีความรู้สึกว่าเราสบายใจทุกครั้งที่เราได้ออกกำลังกายท่านผู้ชม แล้วการที่เราไปเดินรอบโรงแรมนะคะ แค่ครึ่งรอบแบบนี้ท่านผู้ชมใช้เวลาประมาณสัก สามสิบ นาทีนะฮาวายเดินเร็ว แล้วก็เดินไปกลับนะคะ ประมาณนั้นนะ แล้วก็มันรู้สึกว่ามันได้เหงื่อด้วย ก่อนที่จะมาห้องนี้นะคะ พอมาห้องนี้แล้วเนี่ยมันเหมือนกับเราคูลดาวน์ตัวเองอะให้มันรู้สึกแบบมีมีไฟในตัวเองเล็กน้อยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มาทำนั่นทำนี่ไปอีกหนึ่งชั่วโมงฮาวายถือว่าอย่างน้อยนะในชีวิตเราได้ทำอะไรบ้าง ดีกว่าไม่ขยับอะไรเลยท่านผู้ชม และในวันนี้นะคะฮาวายก็มาแชร์ค่ะท่านผู้ชม และวันนี้นะ ลมแรงมาก เดี๋ยวมาฟังเสียงลมกันค่ะฮาวายไปแล้วนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงสุขภาพจิตดีค่ะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ